แต่ว่าผมมีนักลงทุนที่มาขอข้อมูลทั้งที่เป็นสถาบันทั้งที่เป็น วี ไอ รายใหญ่ มากันเป็นกลุ่มๆ เยอะมาก
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Exclusive Interview นะครับ ผ่านแพลตฟอร์มของสำนักข่าว InfoQuest นะครับ วันนี้อยู่กับผมชัยรัตน์ พุ่มมาลานะครับ ที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกพื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนที่น่าสนใจนะครับ และหนึ่งในบริษัทจดทะเบียนที่น่าสนใจในเวลานี้นะครับ นั่นก็คือบริษัท นอร์ทอีส รับเบอร์ จำกัดมหาชน หรือที่ใช้ตัวย่อว่า NER นะครับ ที่วันนี้เองเข้าไปอยู่ในจอเรดาร์ของนักวิเคราะห์หลาย ๆ ท่านเหมือนกันนะครับ และยังเตะตานะครับนักลงทุนรายใหญ่นะครับ อย่างเซียนฮง คุณสถาพร งามเรืองพงศ์นักลงทุนพอร์ตหมื่นล้านนะครับที่เข้าไปถือหุ้นอันดับ สาม ในบริษัทนี้นะครับ และแม้ว่าในปีที่ผ่านมานะครับจะเกิดภาวะโควิด สิบเก้า นะครับทำให้หลายบริษัทได้รับผลกระทบ แต่ว่าถ้าไปดูผลประกอบการของ NER เองเนี่ยจะพบว่าผลประกอบการกำไรเนี่ยเติบโตทุบสถิติสูงสุดใหม่นะครับทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับน่าสนใจมากว่าผลประกอบการของ NER จะทุบสถิติอีกหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยเจาะลึกพื้นฐานกับผู้บริหารพร้อมกันครับ
สิ่งที่เรามองว่าทำไมสถาบันหรือว่านักลงทุน โดยเฉพาะนักลงทุน วี ไอ รายใหญ่ๆ เข้ามาถือหุ้นเราค่อนข้างบ่อย มีข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับ เรามองว่าเราหนึ่งเราเป็นหุ้นที่ค่อนข้างมีการเจริญเติบโตที่ดี ทุกคนมองเห็นว่าเรามีมีโกรทแน่ๆ
ครับ
นะครับ และด้วยวิธีการค้าขายของเรา โอกาสขาดทุนยากมากนะครับ มีแต่ว่ากำไรน้อยหรือกำไรมากเท่านั้น ซึ่งอัตรากำไรที่เราทำได้ก็ไม่เคยต่ำกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนักลงทุนทุกท่านให้ความมั่นใจกับเราค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับ ผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องตรงนี้นะครับ แล้วทุกครั้งที่เราพูดออกไป ตัวเลขหรือวิธีการทำงาน มันสะท้อนมาตามที่เราพูดเสมอ
ครับ
นะครับ เพราะว่าตัวโดยการทำงานโดยวิธีของเรา ตัวเลขทุกอย่างที่เราพูดออกไปมันเป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นจริง
ครับ
ในอนาคตแน่ๆเพราะว่าราคาของจำนวนของซื้อไว้แล้ว ราคาซื้อรู้แล้ว ราคาขายรู้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วส่วนที่มันจะแวรี่จริงๆ สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้น เราวางเป้าเข้าเซ็ตร้อยในปี หกเจ็ด นะครับ คือถ้าบอกว่าณวันนี้เซ็ตร้อยเข้าไปเนี่ย market cap ประมาณสัก หมื่นสอง หมื่นห้าพัน เข้าได้ละ แต่เข้าไปแล้วไปไปอยู่แถวล่าง โอกาสถูกเตะออกมาอีกมี ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราวางเป้าถ้าเราจะเข้า market cap ของเราต้องอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ขึ้นนะครับ ถึงอาจจะต้องถึง สองหมื่น ด้วยซ้ำไป ซึ่งปี หกเจ็ด เราวางเป้าของเราไว้ขนาดนั้นครับ
ซึ่งนั่นเท่าตัวจากปัจจุบัน
เท่าตัวจากวันจากวันนี้
จากวันนี้
ใช่ครับ
เป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนฮะ
เราค่อนข้างมั่นใจว่าทำได้ ขอเท้าความไปในเรื่องของกำลังการผลิตนะครับ เพราะว่าเป็นไฮไลท์ของเราที่ว่าทำให้เกิด all time high มาตลอดนะครับ คือเรา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เราเริ่ม ไอ พี โอ
อืม
นะครับ แล้วเราก็เข้ามาสู่ตลาดหลักทรัพย์เมื่อ เจ็ด พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมีการ
ครับ
commit ในตลาดไว้ว่าเราจะมีการสร้างโรงงาน เอส ที อาร์ แห่งที่สอง
ครับ
กำลังการผลิต หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตันต่อปี
ครับ
นะครับ ซึ่ง โรงงานแห่งนั้นมันมาเสร็จ ใน quarter สามของปี หก หกสาม
อืม
นะครับ ก็เท่ากับว่าในปี หกสาม
อืม
เรามีกำลังการผลิตรวมทั้งสิ้นนะครับ สี่แสนหกหมื่น ตัน
อืม
นะครับ จากที่เราเคยมีอยู่แค่ สองแสนเก้าหมื่น
ครับ
นะครับ ทำให้เราเกิด New High ในแง่ของการผลิตและการขาย นะครับ ยอดขายที่เป็นเงินบาทก็จะ New High มาตั้งแต่
อื ม
คิว สาม
ครับ
แล้วมาพีคจริงๆใน คิว สี่
อืม
ซึ่งเกิดจากสองสถานการณ์ที่มันที่มันมาพร้อมกันพอดี
ครับ
นะครับ เริ่มจากสถานการณ์โควิด
อืม
ใน คิว หนึ่ง ของปี หกสาม เป็นสถานการณ์ที่ทำให้ทุกคนตกใจว่าราคายางจะไม่ดี
อืม ใช่
แต่สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นว่า ถุงมือยางเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วย ดึง supply ยางออกไป ทำให้ supply ยางในส่วนของยางล้อที่เราทำอยู่
อืม
มันหายไปด้วย
ครับ
ทำให้ราคายางกลับมาวิ่งขึ้นคืน ปีก่อนๆเรามีกำลังการผลิตที่ สองแสนเก้าหมื่น ตันใช่ไหมครับ เราจะขายของได้ล็อตละไม่เกิน สามถึงสี่ร้อย ตันต่อล็อต
อืม
ซึ่งลูกค้าต้องการซื้อล็อตหนึ่งแปดร้อย ตัน
อืม
หรือพันตัน
ครับ
เพราะเขาต้องการพันตัน แต่เราเราขายเขาแค่ สี่ร้อย
อืม
เขาซื้อกับเราแล้วเขาต้องไปหาซื้อเจ้าอื่นอีก
ใช่
ทำให้เสียเวลาเขา
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะกดจะกดราคาเรา
ครับ
แต่ปีนี้พอเราขยายโรงงานใหม่ เราสามารถขายเขาทีละ แปดร้อย ตันพันตันได้ตามที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะให้ราคาที่ดีขึ้น
อืม
แต่โรงงานใหม่ของเรากับโรงงานเก่ามันอยู่ในที่เดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมี cost บางตัวที่เป็นเป็น fixed cost ไม่ได้เพิ่มขึ้นตาม จำนวนการผลิตที่เพิ่มขึ้น
Economy of Scale
ใช่ครับ
อา
ถูกต้องครับ ในโรงงานเราตอนนี้เกิดคำว่า economy of scale ขึ้นมาเต็มๆหลังจาก คิว สาม
ครับ
มันเท่ากับว่าของขายได้ราคาขึ้น ต้นทุนลดลง
ครับ
ช่องว่างตรงนี้ของเราห่างขึ้นในในปีนี้หรือว่าปีถัดไปเรื่อยๆ
ครับ
ประมาณการในช่วงเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ทำงบประมาณ
ครับ
นะครับ เราประมาณการยอดขายปีนี้เอาไว้อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น ตัน
ครับ
นะครับ เป็นยอดขายเป็นเงินบาทประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้าน
ครับ
นะครับ ตอนนั้นเราเราประมาณการตอนนั้นราคาราคายางยังยังไม่ได้วิ่งเท่าไหร่
ครับ
นะครับ แต่ว่าน่าจะมีการปรับประมาณการใหม่ในในหลังจากจบ quarter หนึ่ง
อืม ครับครับ
นะครับ
ครับ อย่างงี้ถ้าให้เฮีย ล เอ่อ ในใจอะเฮีย เราจะมีการปรับประมาณการทบทวนประมาณการเนี่ย มันจะเติบโตกว่าเป้าหมายที่เราวางไว้ขนาดไหน ถ้าดูจากสัญญาณของตัวราคาแล้วก็ Demand ที่มันเข้ามาในเวลานี้
น่าจะประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
มากกว่าเป้าหมายเดิม
ใช่ครับ
อืม ครับผม อย่างงี้คือปีนี้ก็ยืนยันว่า All time high
ถ้าคิดทั้งปี all time high แน่นอนครับนะครับ แต่ถ้าคิดเป็น
<chuckles>
quarter อาจจะมี quarter ที่มันมีตกหล่นหรืออะไรบ้าง
อา
นะครับ เพราะสถานการณ์ตอนนี้มันตัวแปรมันมีเยอะ
อืม
นะครับ อย่างอยู่ๆนะครับ ตู้คอนเทนเนอร์ขาดแคลนอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นสิ่งที่เรานึกไม่ถึงนะครับค่า freight ขึ้นราคาเป็นสิ่งที่เรานึกไม่ถึง
อืมๆ ๆ ครับ
นะครับ แต่ว่ามันก็ผ่านวิกฤตตรงนั้นมาแล้ว
ครับ
นะครับ แต่ว่าทำให้เราเองก็รู้แล้วว่ามันยังมีวิกฤตอะไรรออยู่หลายๆอย่าง หรือว่ามีความผันผวนรออยู่หลายๆอย่างถ้าเพิ่มทุนตัวนี้นะครับ เราวางเราวางเป้าว่าเราจะเพิ่มทุนให้คู่ค้าเรา
ครับ
นะครับ เพื่อที่จะให้การขายของของเราเองมีประสิทธิภาพและก็มีความยั่งยืน
ครับ
มากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราเพิ่มทุนไว้เป็นการที่เราเตรียมตัว ถ้าคือปัจจุบันเรามีการคุยกับกับกับลูกค้า สองสาม ราย
ครับ
ที่ที่จีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ แต่ปัญหาคือเราคุยแล้วมันสรุปกันทางโทรศัพท์ไม่ได้ต้องบินไปเจอกันและคุยและเซ็นสัญญากัน คืออย่าลืมว่าการการคุยตกลงราคากับจีนหรือญี่ปุ่น ถ้าบอกว่าตกลงกันวันนี้แล้ว
อืม
แล้วผมกลับมาแล้วบอกว่าโอเค ลูกค้าเอาแล้วนะ ก็ขอประชุม อี จี เอ็ม เพื่อเพื่อให้ให้ให้คณะให้ที่ประชุมอนุมัติ
ครับ
มันใช้เวลาเป็นเดือนหรือสองเดือน
อ๋อ
ณ วันนั้นราคาราคากระดานมันเปลี่ยนไปแล้ว ลูกค้าอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้
ครับ
เราก็เลยต้องต้องขออนุมัติทิ้งเอาไว้เพื่อที่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเซเยกับเราวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้เช้าเซ็นสัญญาเลย
อืม ครับ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับ
ทำไมเราถึงใช้เครื่องมือการเพิ่มทุนในการระดมทุนแทนที่จะออกเครื่องมืออื่นๆฮะ และคุณชูวิทย์มองเห็นโอกาสอะไรตรงนี้
คือการการเพิ่มทุนตรงนี้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้กังวลเรื่องการไดลูทหุ้นนะครับ แต่ว่าเราต้องการหาโอกาสในการเดินทางหรือว่าการการโตของของ NER ในอนาคตในตลาดโลกมากกว่า เราถึงเลือกคู่ค้าที่เป็นคู่ค้าหลัก หรือว่าผู้ผู้ค้ารายใหญ่ในต่างประเทศ
อืม
ซึ่งจะเป็นคนที่พาเราโตขึ้นไปได้แน่ๆนะฮะเราไม่ได้ขาย
อืม อืม
พี พี ตัวนี้ให้ให้ให้คนทั่วไปครับ ปัจจุบันเราทำสินค้ายางธรรมชาตินะครับ net margin อยู่แค่ประมาณสัก สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าทำสินค้าสำเร็จรูปพวกนี้ net margin อยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเราต้องการที่จะไปเพิ่มสินค้าที่มันมี value มากขึ้น เรามองว่าสินค้าที่เราทำอยู่ตอนนี้ margin ต่ำ แล้วการแข่งขันในการหาวัตถุดิบเริ่มมี
มีความเสี่ยงเหมือนกัน
ใช่ครับ เราก็ต้องหันตัวเราไปไปไปทำตัวอื่น เพื่อเพื่อลดความเสี่ยงหรือว่าลดการแข่งขันของเราลง
อืมแต่ถ้าเราไปตีตลาดใหม่เรื่องผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปมันจะไม่เป็น Red Ocean ไม่ไปแข่งขันกับคนอื่นที่เขาเป็นรายใหญ่อยู่แล้วเหรอครับคุณชู
อย่างแผ่นปูนอนวัวในโลกนี้รายใหญ่อยู่ที่เยอรมัน ซึ่งเขาใช้ยาง synthetic ซะเยอะ แต่เราเองถ้าเราทำขึ้นมาตามเป้าของเรานะครับตามแผนที่เราทำไว้
อืม ครับ
เราจะเป็นรายใหญ่ที่อยู่ฝั่งเอเชียนะครับแล้วเราดูแล้วตัวเลขของของแผ่นปูนอนวัว
อืม
หรือว่าแม่วัวที่เราใช้ โดยเฉพาะแม่วัวนม <coughs> อินเดียมีแม่วัวเยอะที่สุดในโลก รองลงมาคือจีน ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ลองลองนึกภาพดูนะครับ เราอยู่ตรงกลาง
อ๋อ
ทุกคนอยู่รอบข้างเราหมดเลยครับ อยู่เป็นอยู่ล้อมล้อมเราเป็นวงกลมเลยครับ
ทำเลดี
ทำเลดีมาก